สวัสดีครับ ซ่อมเครื่องซักผ้าครับ อาการขึ้น DE นะครับ เครื่องซักผ้า Samsung 11 กิโล WA13R3 การซ่อมต้องใส่รองเท้าและระมัดระวังให้มากครับ เพราะอาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะครับ DE ก็ย่อมาจาก Door Error นะครับ หมายความว่าประตูมีปัญหาครับ ทดลองโดยการกดปุ่ม power กด spin กด start แล้วจะขึ้น DE ครับ แบบนี้ครับ กด power ครับ Samsung นะครับ power แล้วก็กด spin spin แล้วเสร็จแล้วก็กด start เลยครับ ทดลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ขึ้น door error ขณะปิดฝานะครับ ขึ้น door error ขั้นตอนการตรวจเช็คครับ สาเหตุส่วนใหญ่นะครับ เกิดจากหนูกัดสายไฟขาดครับ ให้ถอดฝาด้านหลังตรงท่อน้ำเข้านะครับ และฝาด้านหน้าตรงบอร์ดวงจร ออกมาตรวจว่าสายไฟตรงไหนขาดบ้างครับฝาด้านหลังนะครับ ให้หมุนน้ำออกแล้วก็ตรงที่เกลียวน้ำนี่ออกนะครับ แล้วก็ถอดสกรูตรงนี้2ตัวแล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับ ส่วนด้านหน้า ตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะมียางนะครับ ให้เอาใช้ลวดงอๆนะครับ ดึงยางออกนะครับ แล้วก็ไขน็อตออกมานะครับ มี2ฝั่งนะครับ แล้วจะไขน็อตฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ เสร็จแล้วก็ตบออกมานะครับ จากขวาไปซ้ายครับ แบบนี้ครับ ไอ้ซัมซุงนี่บางทีมันแน่นนะครับ ต้องตบแรงๆถึงจะออกครับ ออกแรงนิดหน่อยครับ ออกแล้วครับ ออกมาแล้วครับ แล้วจากนั้นก็พลิกออกมาเลยครับ แล้วก็ทำการดูว่าสายตรงไหนขาดบ้างครับ อันนี้ด้านหลังนะครับสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้ ให้ทำการตรวจสายนะครับ ในที่นี้จะเป็นส้มนะครับสวิตช์เนี่ยจะเป็นส้มฟ้านะครับส้มเป็น ground นะครับ ฟ้าเป็นไฟ5โวลต์นะครับ ให้ทำการตรวจตรงนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยว่ามีตรงไหนขาดบ้างครับสองสีนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าก็ ให้ตรวจมาถึงตรงนี้นะครับ มันจะเป็นส้มฟ้านะครับ ให้ดูนะครับ ทั้งหมดเลยครับ ว่ามันขาดจุดใดบ้างครับ ถ้าเจอก็พันกลับเข้าไปก็หายแล้วครับใช้ได้ครับ ถ้าไม่ขาดนะครับ ถ้าเช็คแล้วไม่ขาดไม่มีอะไรขาดก็ให้เช็คสวิตช์เลยครับ ว่าสกปรกไหมครับเพราะความสกปรกอาจจะทำให้เกิดฉนวนครับ ให้ใช้น้ำมันโซแนกฉีดเข้าไปนะครับ ที่สวิตช์นะครับแล้วใช้โยกขึ้นโยกลงประมาณ30ครั้งครับ ให้ทำการฉีดตรงนี้นะครับ แล้วตรงสายแจ็คนี่ด้วยนะครับ อาจจะต้องดึงแจ็คเข้าแจ็คออกหน่อยก็ดีครับ สำรวจดูว่ามันเป็นสนิมตรงไหนนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ฉีดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงก้านสวิตช์นะครับ ยกขึ้นยกลงนะครับ ทำจำลองว่าเปิดปิดประตูนะครับ สวิตช์ก้านที่แตะกันเนี่ยจะได้ ทำความสะอาดไปในตัวนะครับ ประมาณ30ครั้งก็ มันก็จะไม่เป็นฉนวนแล้วครับ ใช้ได้แล้วครับ แต่ถ้าเกิดทำไปแล้วยังขึ้น DE อีกนะครับ ก็ให้เปิดฝาเครื่องซักผ้าครับ แล้ววัดไฟที่สวิตช์ครับ ต้องได้ประมาณ5โวลต์นะครับ แล้วใช้นิ้วเขี่ยขึ้นจะได้0โวลต์นะครับ อันนี้ใช้มิเตอร์เข็มนะครับ ตั้งย่านวัด10 dCV นะครับแล้วก็ เอาสายวัดสีดำเสียบเข้าไปที่สายสีส้มนะครับเอาสายวัดสีแดงเสียบเข้าไป สายสีฟ้านะครับ อันนี้ต้อง ใช้เข็มแบบพิเศษนะครับ ใช้ของผมใช้ไอ เด็กเล่นครับเสาอากาศเด็กเล่นมาต่อเข้าไปครับ บัดกรีเข้าไปแล้วก็มาจิ้มได้นะครับ เพราะว่าใช้อันนั้นไม่รู้จะจิ้มเข้าหรือเปล่านะครับ ของเดิมมันอาจจะใหญ่จิ้มไม่เข้านะครับให้จิ้มเข้าไปนะครับอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะต้องได้ไฟอย่างนี้นะครับประมาณ 4.4 โวลต์นะครับสำหรับมิเตอร์เข็มนะครับ แล้วทำการยกก้านสวิตช์นี้ขึ้นนะครับจะต้องตกเหลือประมาณ0โวลต์นะครับ ถ้าหากยกได้อย่างนี้ก็แสดงว่าดีครับ ยกขึ้นอย่างนี้ครับ ตกเหลือ0โวลต์ครับ ประมาณ 0.4 ก็ถือว่าใช้ได้ครับ 4.4 นะครับ อันนี้ 4.4 4.4 4.6 นะครับ ขณะเราตอนนี้เปรียบเสมือนปิดประตูนะครับถ้าปิดประตูนะครับงัดขึ้นปิดประตูตอนนี้เราเปิดฝาอยู่นะครับ อย่างนี้เปรียบเสมือนปิดประตู0โวลต์นะครับถ้าเปิดประตูก็จะต้องได้ ประมาณ 4.4 โวลต์ครับ ถ้าเป็นมิเตอร์ดิจิตอลนะครับมันจะได้ 7.4 โวลต์นะครับ มันจะไม่เท่ากันนะครับ ได้ 0.3 0.2 นี้ถือว่าใช้ได้ครับ 0.4 ใช้ได้ครับ ปล่อยสวิตช์นะครับ เปรียบเสมือนยกเปิดฝานะครับเปิดฝาได้ 7.4 นะครับ ถ้าปิดฝาจะต้องได้ อันนี้คือเปิดฝานะครับถ้าเปิดฝาก็ต้องได้ประมาณ 7.4 นะครับถ้าเป็นมิเตอร์เข็มก็ได้ประมาณ 4.4 ครับ แล้วถ้าเรายกสวิตช์ขึ้นนะครับเปรียบเสมือนปิดประตูนะครับก้านสวิตช์เนี่ยยกขึ้นมาก็จะปิดประตูเหมือนปิดประตูก็จะต้องได้0ประมาณ0โวลต์นะครับ หรือ 0.4 โวลต์ 0.5 โวลต์นี่ก็ผ่านแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราปิดอันนี้เปิดประตูอยู่นะครับอันนี้ใช้มือยกเปรียบเสมือนปิดประตูนะครับอันนี้ให้เอานิ้วออกนะครับแล้วก็เอาฝาปิดลงมานะครับมันจะดันก้านสวิตช์นี้ขึ้นมานะครับ ถ้าดันก้านสวิตช์แล้วได้ประมาณ 0.3 โวลต์นะครับ 0.3 โวลต์ DC นะครับ ก็แสดงว่า ปกติแล้วนะครับถ้ายังขึ้น DE ก็คราวนี้ก็แสดงว่าบอร์ดวงจรเสียนะครับ ถ้าสมมุติวัดแล้วตรงนี้นะครับไม่มีไฟนะครับก็แสดงว่าสายขาดนะครับให้ทำการวัดโอห์มนะครับ ถ้าเป็นมิเตอร์เข็มก็ตั้งย่านคูณ1ครับ แล้วก็เสียบสีฟ้ากับสีฟ้าด้านหน้าครับสีส้มก็กับสีส้มด้านหน้าวงจรนะครับบอร์ดวงจรนะครับ มันจะต้องได้ถ้าได้ประมาณ0โอห์มก็แสดงว่าไม่ขาดครับแต่ถ้าได้ โอห์มสูงนะครับ ก็แสดงว่าขาดครับ หรือเข็มไม่ขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าขาดแล้วครับ ก็ให้ไปไล่ดูนะครับ แล้วก็พันสายให้เรียบร้อยก็เป็นอันว่าใช้ได้ครับ ถ้าเราปิดฝาเครื่องซักผ้าแล้วนะครับ แล้วไฟที่สวิตช์นะครับ จะต้องได้0 โวลต์นะครับ ถ้าไม่ได้0 โวลต์ ก็แสดงว่าสวิตช์เลอะนะครับ ไม่แตะกันนะครับ ไม่ใช้น้ำมันโซแนกฉีดครับ ฉีดเข้าไปแล้วก็ยกขึ้นยกลง30 ครั้งก็ใช้ได้แล้วครับ หรือจะถอดออกมาแล้วก็ดัดไอ้สวิตช์นะครับ ด้านในนะครับ ที่ตรงแตะกันนะครับ ดัดให้มันแตะกันนะครับ ต้องตั้งขาให้ดีนะครับ ถ้าทำได้ก็ไม่ต้องซื้อใหม่ ถ้าทำไม่ได้ก็ซื้อใหม่ ก็แค่นี้เองครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ